จ้าสวัสดีนะคะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงและจ้าในช่องหนิง madam ตุรกีสะใภ้ตุรกี มาจ้าทุกคนจ๋าวันนี้เราจะมีหัวข้อในหัวข้อเรื่องอ่าชีวิตหลังแต่งงานนะทุกคนจ๋าชีวิตหลังแต่งงานกับผู้ชายตุรกีจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ทุกคนไปค่ะทุกคนไปฟังกันเลยก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะทุกคนจ๋ามาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องหัวข้อเรื่องชีวิตหลังแต่งงาน ชีวิตหลังแต่งงานกับผู้ชายตุรกีเนี่ยเราจะเป็นยังไงหนิงขออนุญาตเปรียบเทียบตัวหนิงเองนะทุกคนจ๋าแล้วก็เพื่อนที่หนิงรู้จักเนาะเออ ก็คือวันนี้หนูสวยไหมทุกคนเอาชมหนูด้วยนะติชมหนูได้ <laughs> เออก็คือประมาณว่าผู้ชายชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยนะทุกคนหลายคนก็อาจจะใฝ่ฝันว่าเออฉันจะสบายใช่ไหมฉันจะต้องสบายฉันจะต้องมีอ่าอยู่มีกินฉันจะต้องมีเงินใช้ผัวให้เงินใช้เยอะๆหรืออะไรแบบนี้ต่างๆนานาอย่างที่ทุกคนปรารถนาอย่างที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าได้ผัวเมืองนอกเมืองนาใช่ไหมทุกคนอย่างที่ใครได้หลายคนพบเจอพบเห็นเนาะว่าเออเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรแบบประมาณเนี้ยอย่างที่เห็นได้หลายคนอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยหนูอยากให้ทุกคนนะ คิดใหม่นะทุกคนจ๋าหลายหลายคนอาจจะไม่ได้เจออย่างนั้นก็ได้ หลายๆคนอาจจะไม่ได้พบเจอในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็ได้นะคะทุกคนอย่างเช่นหนิงเออหนิงเนี่ย อาจจะโชคดีตรงไหนรู้ปะโชคดีตรงที่ว่าไม่โดนผู้ชายหลอกเออมาก็อาจจะสบายหน่อยสบายแต่ไม่ไม่สบายมากไม่ได้มีแบบเงินหรูหรูหรารวยอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าเออก็จะประมาณนั้นแต่ว่ามันจะมีหลายๆคนนะทุกคนที่ผัว แบบชีวิตหลังแต่งงานก็คือผัวพูดว่าฉันจะให้คุณสบายอย่างงู้นอย่างนี้ให้คุณเงินคุณใช้อะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายคิดเนาะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายพูดไม่ใช่ผู้ชายคิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายพูดผู้เอาผู้หญิงไทยเรามาอย่างเงี้ยมาตกระกำลำบากก็มีหนูคิดว่าหลายคนคงเห็นนะเออว่าชีวิตสาวไทยบางคนสะใภ้ตุรกีบางคนน่ะก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินไว้บางคนน่ะรวยอยู่แล้วก็ทำมาหากินก็มีบางคนที่แบบว่าไม่มีก็ยิ่งยิ่งต้องดิ้นรนนะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วหนิงบอกได้เลยนะทุกคนว่าคำว่าสบายของเขาเนี่ยก็คือเหมือนจะประมาณว่ามานั่งกินนอนกินเฉยๆอะเออแต่ไม่ได้มีให้เงินให้เราใช้แบบ เหมือนที่เราอยากใช้อะทุกคนเออเข้าใจปะเหมือนที่เราคิดเหมือนที่เราใฝ่ฝันว่าเออเป็นมาดามเป็นสะใภ้ตุรกีเป็นมาดามตุรกีเป็นมาดามหลายๆประเทศอะไรแบบนี้เป็นกันอะไรแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นไงทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่ๆน้องๆจ๋าอยากให้พี่นิจพิจารณาดีๆหนูไม่ใช่ว่า ประเทศตุรกีผู้ชายตุรกีไม่ดีนะผู้ชายตุรกีก็ดีดีเยอะแยะเนาะแล้วก็ครอบครัวที่แบบรวยๆแล้วอะไรแบบเนี้ยก็มีเยอะแยะนะทุกคนจ๋าแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โชคดีกับเราเสมอไปนะทุกคนมันอาจจะไม่ได้โชคดีกับเราเสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วหนูเลยอยากให้ทุกคนน่ะได้แบบ เหมือนได้เรียนได้ได้แบบระมัดระวังแล้วก็ ชะลอความคิดเอาไว้ก่อนนะที่แบบว่าจะรีบแต่งงานหรืออะไรแบบเนี้ยเออหนิงอยากให้ทุกคนน่ะได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาก่อนเนาะว่ามาดูผู้ชายตุรกีก่อนนะทุกคนว่าเออเขาจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยเราจะอยู่กับเขาได้ไหมเออพ่อแม่เขาจะเป็นยังไงวัฒนธรรมการกินเขาเป็นยังไงวัฒนธรรมการเป็นอยู่เขายังไงเราจะอยู่ได้ไหมเพราะว่าอะไรคนไทยชอบอิสระใช่ไหมไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตไม่ชอบให้ใครมาพูดจ้ำจี้จ้ำไชเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ยเราจะอยู่ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยหนูก็อยากให้ทุกคนน่ะได้ลองมาสัมผัสหรือว่าได้มา เรียนรู้กับประเทศตุรกีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจแต่งงานที่ประเทศตุรกีแต่ว่าที่เมืองไทยคุณไม่ได้จดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่อยู่เมืองไทยคุณก็จะโสดนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่เมืองไทยใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากแต่งงานที่นอกประเทศหรือว่าที่ประเทศตุรกีอีกอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ โทษค่ะ <chuckles> มันก็จะยุ่งยากนิดนึงมันก็จะลำบากนิดนึงเออก็จะประมาณนั้นนะทุกคนจ้าเออเพราะฉะนั้นแล้วหนิงก็เลยอยากหนูหนูก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาสัมผัสดูก่อนพิจารณาดูก่อนว่าเออผู้ชายตุรกีน่ะเนี่ย เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องรีบหรือไม่ต้องไปฟังอะไรมากนะทุกคนเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะฟังคนอื่นบ้างก็ดีเออเป็นเออเป็นแก้วไม่เต็มน้ำเป็นน้ำไม่เต็มแก้วดีที่สุดแล้วทุกคนจ๋าเนี่ยแหละชีวิตหลังแต่งงานมันไม่ได้สวยหรูไม่ได้เลิศหรูอย่างที่ทุกคนคิดเนาะทุกคนว่าจะต้องผู้ชายจะต้องให้เงินคุณใช้ตลอดเอ่อเวลาหรืออะไรแบบเนี้ยนะทุกคนมันไม่มีจริงนะทุกคนมันไม่มีจริงนอกจากว่าผัวสิรวย ผัวสิรวยมหาศาลผัวสิรวยเวอร์วังอลังการแล้วมีเงินให้ใช้ตลอดเวลาอย่างนั้นอ่ะโอเคมันก็มีอยู่แหละมันก็พอมีให้เห็นอยู่แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะทุกคนมันไม่ได้มีหลายหนูดูแล้วมันก็ไม่ได้มีเยอะเท่าที่หนูอยู่มาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครเอ่อที่ชีวิตจะสวยหรูเนาะทุกคนอืม อย่าลืมนะบางครั้งบางทีในโลกโซเชียลเขาอาจจะสวยหรูนะทุกคนจ๋าเออแต่ว่าภายหลังเราอะเราไม่รู้หรอกเออมันไม่งั้นมันไม่มีการแฉเกิดขึ้นในในโลกออนไลน์ในประเทศตุรกีนะทุกคนจ๋าที่ว่าสะใภ้หรือว่า madam ตุรกีได้หลายคนที่แบบเขาแฉกันเองอะเนาะทุกคนจ๋าอันนี้เราก็พูดถึงเฉยๆนะเออประมาณนั้นนะทุกคนแล้ว ทีเนี้ยหลังจากชีวิตหลังแต่งงานเราเสร็จแล้วนะทุกคนจ๋ามันก็จะมีมาเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องที่แบบว่า ผัวเราเนี่ยบางครั้งบางทีเราแต่งงานกับผัวแล้วนะเออแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับครอบครัวนะทุกคนผัวเราเนี่ยบางครั้งบางทีนะก็เชื่อญาติพี่น้องเออเชื่อพ่อแม่เชื่ออะไรแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยพอเราพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเราทำอะไรหรืออะไรแบบเนี้ยเออ ผัวเชื่อครอบครัวเขาอย่างเงี้ยบางทีทำให้เลิกกันก็มีนะทุกคนอยู่กันไม่ได้ก็มีนะเลิกกันไปก็มีนะทุกคนจ๋าสาวไทยเรานะหนูอยากให้ทุกคนนี่แบบ เฮ้ยอะไรประมาณเนี้ยระมัดระวังมากๆเลยนะเพราะว่าผู้ชายตุรกีบางคนนะทุกคนฟังครอบครัวจนเกินไป ไม่เอาเหตุผลไม่มีเหตุผลเลยเอาครอบครัวตัวเองแล้วก็มาทำให้แบบทะเลาะกับเราเลิกกันกับเราอะไรประมาณเนี้ย ก็มีได้ทุกคนเออเพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเออ จังใดก็ฟังอีหนิงเนี่ยเด้อ <laughs> เออไผสิแต่งงานมันก็แต่งได้อยู่หั่นล่ะมันบ่เป็นหยังดอกเออแต่งได้ แต่ว่าก็ระวังเนาะพี่น้องจ๋าระวังเออระวังตัวดีๆ เพราะว่าผัวบางทีอ่ะก็ไปฟังญาติพี่น้องก็ทำให้เราทะเลาะกันเพราะที่นี่ก็มีหลายคู่เนาะทุกคนที่ว่าผัวเชื่อฟังครอบครัว แล้วก็ทิ้งเมียแบบเนี้ยก็มีหลายคู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะพี่น้องจ๋าระมัดระวังดูแลตัวเองเด้อพี่น้องกูนะโอ๊ยเนาะเออ แบบหนูคิดว่าผู้หญิงไทยเราเนี่ยคือวิมีวิจารณามีมีวิจารณญาณแหละ ในการอ่า คบคนหรืออะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนจ๋าเออ มันแบบมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะ อ่าเอาใครมาเป็นสามีสักคนอะไรประมาณเนี้ยเออหนูก็หวังว่าคลิปนี้นี่ก็คงจะแบบ เอ่ออะไรนะ ได้ความรู้จากคลิปหนูไปบ้างอะไรแบบเนี้ยนะเผื่อมันได้แบบ เออไม่รู้ได้หรือเปล่านะคนจ๋าเออแล้วก็มีเรื่องทำอาหารนะทุกคนบางคนน่ะ บางคนนะบางครอบครัวบางบ้านน่ะเขาไม่ยอมให้สะใภ้ทำเลยนะ อย่างสมมุติว่าหมู่เจ้าอยู่กันหลายๆคนแบบเนี้ยเจ้าสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอาหารไทยแบบเนี้ยเออ แค่จะผัดกระเทียมเจียวสิเฮ็ดกระเทียมเสีย เขาก็เหม็นของเจ้าแล้วเนี่ย อีหลีเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะ พี่น้องการทำอาหารเนี่ย การทำอาหารไทยบางทีอะคนไทยเนี่ยอยากเอาใจผัว เออ ก็ก็ก็ไม่ยอมทำก็ไม่ยอมกิน ก็กินอาหารตามเขา กลัวเขาไม่รัก อย่างงู้นอย่างงี้สารพัดเนาะ เออ ไม่ไม่กล้าทำอาหาร แต่พอทำมาปุ๊บอย่างเงี้ย สมมุติว่าอยู่กันกับญาติพี่น้องอยู่กับสะใภ้หรือว่าอะไรหลาย ๆ คนอะไรแบบเนี้ย เออ พอเขาพูดขึ้นมาว่าเหม็นอย่างงู้นอย่างเงี้ย ผัวก็ไปเข้าข้างเขาอะไรแบบเนี้ย โอ้ตายเด้อพี่น้องเจ้าน่ะตายตายยังเครียดเนาะทุกคนจ๋าเอออีหลี พี่น้องเอ้ย ไม่มันมีหลายแบบเนาะหลายรูปแบบนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อโดยรวมนะพี่น้อง ก่อนที่จะแต่งงานกับผู้ชายตุรกีเนี่ยนะหนูอยากให้ทุกคนบินลัดฟ้าข้ามละข้ามน้ำข้ามทะเลมาดูก่อนนะว่า เออสิเป็นแนวใดเขาเจ้าสิเป็นแนวใดเฮาสิอยู่ได้บ่เนาะจ้ะเออ สอง เออ การเชื่อฟังครอบครัวเนี่ยผู้บางครั้งบางทีอ่ะ ผู้ชายตุรกีอ่ะก็ฟังครอบครัวจนมากเกินไปแล้วทำให้เราต้องแยกทางกันอะไรแบบเนี้ยหนูก็อยากให้ระวังในข้อนี้ด้วยนะทุกคนจ๋าเพราะมันมีอยู่จริงเนาะเออสามเฮ็ดแนวกินเฮ็ดแนวกินบางที่ก็เฮ็ดยากเฮ็ดยากเหลือเกิน แต่ถ้าเกิดคุณรักเขาคุณอยากทำคุณก็ทำไปนะไม่ว่ากันเนาะจ้ะเออ ก็ประมาณนี้นะทุกคนจ๋าเออเจ็ดแปดนาทีนี้ได้สาระอะไรบ้างไหมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ก็มาในลุคสวยๆเนาะสวยเลยนะสำหรับหนูวันนี้หนูก็ว่าหนูสวยเติบอยู่ทุกคนเออหนูก็แต่งได้แค่นี้แล้ววันนี้หนูจะไปงานแต่งนะทุกคนจ๋ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าหนิงสวยไหมวันนี้คอมเมนต์ใต้คลิปหนูด้วยนะเออแล้วก็ใครอยากถามหรือว่าอยากเอ่อ ถามส่วนตัวก็ไปที่เพจหนิง madam ตุรกีได้นะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> สวยไหม